พอดีนั่นเราใช้ชื่อว่าสีสม้มพอดีนนั่นนี้ดีมากครับจําเป็นมากสําหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องระบบการหายใจเรื่องระบบหัวใจเพราะว่าโพลีนั่นเขาใส่ตัวโพแทสเซียมเยอะมากใส่เพื่ออะไรครับดูแลเรื่องการเต้นของหัวใจดูแลเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจเพราะฉะนั้นคนไทยเรามีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจตายช็อกเสียชีวิตกันมากเพราะฉนั้นโพลีนนนจะไปช่วยทําให้กล้ามเนื้อหัวใจขอ,ของเราแข็งแรงครับ จะทำให้มีปัญหาเรื่องช็อกหม้ว่าคนที่เซเลือดตีบเนี่ยเป็นมากในไทยเราตอนนี้เสียชีวิตกันมากเลยนะครับหชั่วโมง6คนนะแล้วก็ยังมีตัวธาตุาเหล็กเพิ่มธาตุเหล็กไปช่วยทําให้ผู้ที่มีปัญหาเรื่องโลหิตจ,จางดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นพอทานเพรานั้นไปนแล้วจะทําให้ไปสร้างฮีโมโกลบินซึ่งมีธาตุเหล็กเป็นองค์ประกอบในฮีโมโกลบินนะครับแต่ถ้าผู้ที่เป็นทรัซิเมียนะครับผมไม่แนะนํา เพราะถือว่าคนที่เป็นทัศซิเมียนนั้นจะมีธาตุเหล็กเกินอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ให้ทานนะครับแล้วก็ใส่ซิงค์ลงไปในเรื่องของทำทำให้เกิดสร้างเอนไซม์แล้วก็ B6 ลงไปนะครับเพราะฉะนั้นโพลินอนจะดูแลเรื่องเกี่ยวกับเลือดเลือดจางดูแลเกี่ยวกับเรื่องระบบหัวใจและยังดูแลเรื่องของการน้ําที่มันบาลานซ์อยู่ในสมองเราในสมองเราคืออย่างนี้ครับถ้า ระบบในเซลลจะมีโพแทสเซียมอยู่แต่ถ้านอกเซลล์จะมีโซเดียมเพราะนั้นถ้าโซเดียมกับโพแทสเซียมนั้นไม่บาลานซ์กันจะทําให้เราเกิดการเวียนหัวหน้ามืดเคยยินไหมครับน้ําในหูไม่เท่ากันบ้านหมุนเวียนหัวเพราะฉะนั้นทานโพแทสเซียมไปนั้นจะไม่เกิดอาการตัวที่ทําให้เกิดบ้านหมุนเวียนหัวได้นะครับผม